สวัสดีครับ ผมเซลแมนนะครับที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนนะครับ สำหรับคันที่พามารับชมคันนี้นะครับคือ Cab โฟร์ HILANDER หนึ่งจุดเก้า เกรด Z ครับสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ราคาที่ เก้าแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมีทั้งหมดสี่สีนะครับมีสีดำแบบนี้นะครับสีบรอนซ์เงิน สีเทาแล้วก็สีขาวมุกนะครับ สำหรับสีขาวมุกเพิ่มเงิน เจ็ดพัน บาทนะครับลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปรับชมกันนะครับว่าเกรด Z สี่ประตูยกสูงคันนี้ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ สำหรับด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ อันนี้ได้เป็นทุกรุ่นเลยตั้งแต่เกรด แอล ดี เอ ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัวใหม่ เป็นโปรเจคเตอร์ตัวใหม่นะครับ แล้วก็มีไฟ daylight และไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับ เมื่อเปิดไฟหน้าเนี่ยไฟ daylight จะทำงานนะครับ หรือเปิดไฟเลี้ยวก็จะสลับกันไปนะครับ จากไฟ daylight ก็จะกลายเป็นไฟเลี้ยวสีส้มขึ้นมา ด้านล่างก็จะเป็น ไฟตัดหมอกครับสำหรับเกรด Z ก็จะได้เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ส่วนด้านข้างก็ จะมีช่องระบายอากาศนะครับนี่ครับ อยู่ที่ด้านข้างของกันชนหน้านะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ ก็เป็นดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นสามสีมีสีบรอนซ์เงินอย่างนี้นะครับ สีเทาแล้วก็สีดำ นี่นะครับ เป็นสามชิ้นแบบนี้นะครับ พร้อมโลโก้อีซูซุเป็นโครเมียมนะครับ ด้านล่างก็เป็นช่องรับลมขนาดใหญ่นะครับ นี่ครับ เป็นดีไซน์ใหม่ทั้งชุดเลยสำหรับด้านหน้า พร้อมด้วยฝากระโปรงนะครับแบบใหม่ ก็จะมีสันเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ครับ มีสันเพิ่มเข้ามา นี่ครับด้านหน้าเต็มๆอันนี้เป็นตัวยกสูงนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะมีล้อแม็กเป็นล้ออลลอยขนาดสิบแปดนิ้วนะครับ เป็นลายใหม่เช่นเดียวกันครับ เป็นสีเงินทั้งชุดเลย นี่นะครับพร้อมโลโก้ อีซูซุ อยู่ตรงกลางนะเป็นสีดำมาพร้อมยางนะครับ Bridgestone ขนาด สองหกห้า หกสิบ ขอบสิบแปด ทั้งสี่ล้อล้อแม็กก็เป็นลายเดียวกันทั้งสี่ล้อเลยนะครับ นี่นะครับ บันไดข้างก็ ยังเหมือนปี สองพันยี่สิบสาม อยู่นะครับเป็นสีดำตัดเงินแบบนี้ พร้อมโลโก้ Highlander เป็นโครเมียม กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นี่นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันครับ ดีไซน์ด้านข้างก็ยังเหมือนปี สองพันยี่สิบสาม อยู่นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงที่ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นไฟท้ายแบบใหม่ สามชั้นแบบนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี เฉพาะขอบนะครับผม เป็นสามชั้นแบบนี้ไฟเลี้ยวและไฟถอยนะครับยังเป็นหลอดธรรมดาอยู่ กระโปรงหลังนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการนี่ครับจะดีไซน์ใหม่ก็คือปูดขึ้นมานะครับมีเส้นสายเพิ่มขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ มือเปิดเป็นโครเมียมพร้อม built-in กล้องมองหลัง ในส่วนของกันชนท้ายยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ นี่ครับกันชนท้าย ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเพราะว่าขึ้นลงสะดวกสบายมากครับสำหรับ สี่ประตูยกสูงหรือว่าตัวแคปยกสูงนะครับ เดี๋ยวไปรับชมภายในกันนะครับ แล้วภายในก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับค่อนข้างเยอะเลย แผงประตูนะครับ ตรงแผงประตูตรงนี้ก็จะมีลายนี่ครับ เป็นลายใหม่นะครับเป็นบุนุ่มเช่นเดียวกันนะครับ วางเท้าแขนตรงนี้ก็เป็นบุนุ่มครับเดี๋ยวจะเก็บให้สีขาว นี่ครับมีปรับและพับไฟฟ้านะครับ ตรงนี้เดิมเป็นสีเทามาให้ มือเปิดสีเงิน ครับ ในส่วนของ เบาะนะครับก็ยังเป็นเบาะหนังอยู่นะครับสีดำเดินจะเข็มให้สีขาว นี่ครับลายจะเป็นลายใหม่ มีรูระบายอากาศตัวนี้ยังเป็นคูแม็กอยู่นะครับสำหรับคู่หน้าแต่ว่าไม่มีสกรีนมาแล้วนะครับว่าคูแม็กปกติจะมีสกรีนมาให้นะครับ นี่ครับเบาะหนัง เช่นเดิมครับเกรด Z ก็ ปรับมือนะครับอันนี้เอนอันนี้ปรับสูงต่ำเอานะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีเลื่อนนะครับเดินหน้าถอยหลัง ในส่วนของกุญแจก็ มีมาให้สองดอก ล็อกปลดล็อกครับ เหมือนเดิมครับผม ตรงนี้ก็มีเปิดฝากระโปรงเปิดฝาถังน้ำมันนะครับปรับระดับไฟหน้า ปรับได้สี่ระดับนะครับ ป้องกันเสียการทรงตัว ส่วนพวงมาลัย มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของแอร์แบ็กตรงนี้ นี่ครับมีจะมีลายๆอยู่นะครับ ฝั่งขวาก็ มี cruise control มาให้นะครับแล้วปรับหน้าจอ ฝั่งซ้ายก็ควบคุมหน้าจอ ตรงนู้นนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังเดินตะเข็บให้สีขาว ครับผมในส่วนของมาตรวัดนะครับ เป็น ดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันแต่ผมลองสตาร์ทให้รับชมนะครับ เนี่ยครับเมื่อสตาร์ทหน้าตาเป็นแบบนี้ครับตรงกลางก็จะเป็น อ่าเป็น เอ็ม ไอ ดี ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นวัดรอบ ฝั่งขวาจะเป็นน้ำมันกับความร้อนนะด้านบนเป็นความร้อน ก็เป็นหน้าจออัจฉริยะของ อีซูซุนะครับ สามารถ ดูได้ว่าวิ่งกี่กิโลลิตรอะไรอย่างนี้นะครับอัตราการเหยียบคันเร่งอะไรดูได้หมดนะครับ หน้าจอแบบใหม่นี่ครับ ขนาดแปดนิ้วนะครับรุ่นเก่าจะเป็นขนาดแค่เจ็ดนิ้วนะครับอันนี้เป็นตัวใหม่ทั้งชุดเลย นี่ครับเมื่อสตาร์ทหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนของ การปรับแอร์นะครับเกรด Z ก็ปรับมือเหมือนเดิม แต่ว่าเกรด Z จะมีขอบเงินเงินมาให้ ยันหัวเกียร์ครับ นี่ครับหัวเกียร์ เกรด Z นี่เกียร์ธรรมดามีหก speed นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร นี่ครับคอนโซลตรงกลางนะก็เน้นโทนเป็นสีดำ ดำหมดเลยเท้าแขนจะเป็นหนังดำเนินเข็บสีขาวมาให้ มือเบรกมือยังเป็นแบบดึงอยู่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นสีเทานะครับแดชบอร์ดด้านบนก็เป็นสีดำเดินตะเข็บมาให้สีขาวนี่นะครับ เป็นบุนุ่มครับจะนุ่มๆหมดเลย ในส่วนของ กระจกมองหลังนะครับยังเป็นแบบธรรมดาอยู่ ด้านบนก็เน้นโทนเป็นสีดำทั้งหมดเลย มีไฟหัวเก๋งนะครับแล้วก็ไฟกลางเก๋งมาให้ นี่ครับเป็นสีดำทั้งชุดเลยนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ลูกค้าอยากเห็นอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้รับชมนะครับช่องแอร์เป็นสีดำนะครับตรงนี้เป็นสี ออกเงินเงินนะครับนี่ครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ แผงประตูก็เหมือนด้านหน้าเลย ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะคูลแม็กมีให้คู่หน้าอย่างเดียวนะครับที่กระจายความร้อนได้ดีแม้จอดกลางแดดนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนี่ครับ เดินตะเข็บให้สีขาว พร้อม ช่องชาร์จ ยู เอส บี อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็แอร์หลังสำหรับเกรด Z ก็จะมีแอร์หลังมาให้ ครับ โทนดำหมดเลยยันมือจับนะครับด้านข้างก็สีดำ เครื่องยนต์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับ อีซูซุใน สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ โอเคครับอย่างที่แจ้งไปนะครับมีทั้งหมดสี่สีลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ อีซูซุบางบอนเซลแมนนะครับสำหรับรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับ มองหารถครอบครัวหรือรถใช้งานเนี่ยแนะนำเป็นรุ่นเกรด Z นี่เลยนะครับมีออปชั่นมาให้ค่อนข้างครบครับ เดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่นะครับผมจะมาถ่ายคลิปแบบนี้ให้รับชมนะครับลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับเพจ Facebook ชื่อ อีซูซุบางบอนนะครับหรือว่าคอมเมนต์ไว้ใน YouTube ช่องนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ